สวัสดีค่ะ ทุกท่านได้ชมตอนที่ 2 ไปแล้วนะคะ เรื่องของประวัติศาสตร์เมืองแพร่ สู่อารยธรรมล้านนา วันนี้นะคะเราก็จะพบอีกหนึ่งตอนที่เป็นเข้าสู่เรื่องของไม้สักคราวนี้ออกมาเป็นในลักษณะของดินแดนประวัติศาสตร์ มรดกแห่งไม้สักนะคะ ซึ่งเข้าสู่หลักสูตร แล้วก็นำไปใช้ในห้องเรียน จะเห็นเลยว่าสิ่งที่เราปลูกฝังการเรียนรู้และสามารถ apply เข้าไปในเรื่องของขุมทรัพย์แห่งปัญญาที่มีอยู่ที่เมืองแพร่ สามารถดึงเข้ามาสู่การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนแล้วให้เด็กเห็นคุณค่าได้ เป็นการเห็นคุณค่าต่อ knowledge และ skill เป็นส่วนหนึ่งของสมรรถนะที่เด็กจะเกิดความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตัวเอง วันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ เชิญรับชมค่ะ
ดินแดนประวัติศาสตร์ มรดกแห่งไม้สัก ประวัติศาสตร์เมืองแพร่ เมืองที่มีความเป็นมาที่ยาวนาน มีอัตลักษณ์ที่ผูกโยงกับป่าไม้สัก ไม้สักที่เกิดขึ้นในจังหวัดแพร่ จะมีเนื้อไม้สีทอง ซึ่งเป็นไม้ที่มีคุณภาพสูง มีคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคมของไทย ดังนั้นคนจังหวัดแพร่ จึงมีวิถีชีวิตที่เกี่ยวข้อง ผูกพันกับไม้สักมานานนับร้อยปี มีการสั่งสมประสบการณ์ และถ่ายทอดภูมิปัญญา เกี่ยวกับการทำไม้สักให้ลูกหลาน รุ่นต่อรุ่น ไม้สักจึงเป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์ และประวัติศาสตร์เมืองแพร่
สำหรับหลักสูตรไม้สักนะครับก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าจังหวัดเราเนี่ยพื้นที่ป่า 64% เป็นป่าไม้และมีความสำคัญในการคงรักษาความเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ให้กับป่าต้นน้ำของประเทศไทยเพราะฉะนั้นหากประชาชนชาวจังหวัดแพร่นะครับซึ่งเป็นลูกหลานเยาวชนในแต่ละระดับตั้งแต่ประถม มัธยมต่างๆนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของไม้สักนะครับได้ซึมซาบที่มาที่ไปคุณประโยชน์ต่างๆรวมถึงประวัติศาสตร์เรื่องเหล่านี้ในการทำไม้ในจังหวัดแพร่ ก็จะถือว่าทำให้เขามีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เป็นของดีของจังหวัดรวมถึงที่เป็นรากฐานของบรรพบุรุษก็จะทำให้เกิดการสืบสานรักษาต่อยอดเกี่ยวกับไม้สักของจังหวัดแพร่ดียิ่งขึ้นครับ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ตระหนักดีถึงความสำคัญของ แห่งภูมิปัญญาไม้สัก ที่สืบสานต่อยอดสืบเนื่องกันมา จึงได้ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด จัดทำหลักสูตรไม้สัก และผลิตภัณฑ์ไม้สักสำหรับโรงเรียนร่วมพัฒนา ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ ถึงภูมิปัญญา ที่ถ่ายทอดสืบทอดกันมา มีความตระหนักในการอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ ตลอดจนสามารถพัฒนา ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไม้สักนั้น ใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุด สามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ออกสู่ระดับสากลได้ต่อไปในอนาคต
สำหรับเนื้อหาในหลักสูตรในระดับปฐมวัยเป็นการให้นักเรียนรู้จักต้นสักและส่วนประกอบของต้นสักระดับประถมศึกษานักเรียนจะเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของไม้สักการขยายพันธุ์สักการแปรรูปไม้สักเพื่อเป็นของใช้ในครัวเรือนและการฝึกให้นักเรียนทำมาค้าขาย ส่วนระดับมัธยมศึกษาเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนได้คิดสร้างสรรค์ออกแบบผลิตภัณฑ์ไม้สักเพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต
โรงเรียนมีหลักสูตรท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของจังหวัดแพร่ ได้นำหลักสูตรไม้สักและผลิตภัณฑ์ไม้สักมาให้ครูได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสมรรถนะให้กับนักเรียน ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงทำให้นักเรียนเกิดความตระหนัก และนำไปสู่การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ต่อไปค่ะ
นักเรียนจะมีความรู้ความเข้าใจทักษะกระบวนการ และตระหนักถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรของไม้สัก อีกทั้งยังมีพื้นฐานในการไปต่อยอดเพื่อเป็นอาชีพของนักเรียนได้ค่ะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ขอขอบพระคุณท่านดร.เกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและมูลนิธิมีชัยวีระไวทยะที่ได้ร่วมสนับสนุนในการจัดทำหลักสูตรไม้สักและผลิตภัณฑ์ไม้สักสำหรับโรงเรียนร่วมพัฒนาจังหวัดแพร่ในครั้งนี้หลักสูตรดังกล่าวจะเป็นประโยชน์แก่ครูนักเรียนผู้บริหารหรือผู้ที่สนใจนำหลักสูตรนี้ไปใช้เพื่อพัฒนาไม้สักของจังหวัดแพร่ต่อไปในอนาคต